สวัสดีค่ะ พบกับ Isuzu เสียงไพศาลนะคะ วันนี้เราจะพามาชมนะคะ Spark นะคะ 3.0 หล่อๆคันนี้เลยนะคะ รถวิ่งทำเงินของเรานะคะ หลังจากที่เรารีวิวนะคะ 2024 นะคะ เป็นรุ่น Highlander นะคะ แล้วก็ V-Cross แล้ววันนี้เราจะมารีวิว Spark คันนี้นะคะ ก็เป็นของลูกค้าเซลล์ต้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันว่า Spark 3.0 ของเรานะคะ ออปชันเนี่ยให้อะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ราคาของเรานะคะ เริ่มต้นที่ 635,000 บาทนะคะ ก็มีให้เลือก 3 สีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวนะคะ สีเทาหรือว่าสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ก็ด้านหน้าของเรานะคะ ฝากระโปรงนะคะ ก็จะเป็นดีไซน์แบบใหม่นะคะ ก็เพิ่มลวดลายนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ในส่วนของโลโก้นะคะ Isuzu Chromium นั่นเองนะคะ ส่วนกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็น 2 ชั้นแบบนี้นะคะ มาในส่วนของสี ดำเงานะคะ แล้วก็จะมีสีเทาๆตรงนี้นิดนึงนะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าแบบใหม่นะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าธรรมดานะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ เพิ่มไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ ก็จะกว้างกว่าตัวเดิมนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นช่องใส่ไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้เราก็แถมให้ได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะดีไซน์มาใหม่นะคะ ก็ทำให้วิ่งลู่ลมได้ดีนะคะ ลดแรงเสียดทานนะคะ แล้วก็ทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเขาก็จะมีเพิ่ม detail ตรงนี้นะคะ ใส่เป็นเหมือนลาย Kevlar ให้ด้วยนะคะ ก็คือ เลิศมากนะคะ อันนี้ก็ ดีไซน์ใหม่นะคะ โอเคสำหรับ Spark 3.0 นะคะ ถือว่าคุ้มมากนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ รุ่นตัว S นะคะ จะเป็นล้อกระทะนะคะนี้ก็จะเป็นกระทะนะคะ ขอบ 15 นะคะ หรือว่าใครอยากได้เป็นแม็กแต่งนะคะ หรือว่าแม็กบรรทุกเนี่ยเราก็จัดให้ได้นะคะ ด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ รุ่น Spark 3.0 นั่นเองอันนี้นะคะ ก็ติดฟิล์มนะคะกันสาดกันลายนะคะ แล้วก็เบ้ามือจับเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันนะคะว่า 2024 เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างค่ะ ค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะเดี๋ยวจะพามาดูว่าด้านหลังเนี่ยรุ่น Spark เนี่ยเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะคะ นี่เลยอันนี้นะคะ ลูกค้าใส่เป็นกระบะ liner นะคะ สีดำก็ คือป้องกันรอยนั่นเองนะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะก็จะอัปเกรดนะคะ มาจากโฉม 2023 นั่นเองนะคะ แต่ที่ลูกค้านะคะยังไม่เห็นว่าเป็นชั้นๆนั้นก็คือต้องเป็นรุ่น L ขึ้นไปนั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ Isuzu D-Max นะคะ ด้านล่างนะคะ ก็ถ้าใครอยากใส่เป็นกันชนนะคะ เราใส่ให้ได้นะคะ แล้วก็ที่เห็นนะคะจะเป็นกล้องตรงนี้นะคะ จะเป็นกล้องบันทึกภาพที่เราแถมให้นั่นเองนะคะ โอเค ด้านหลังก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะว่าออปชั่นภายในเนี่ยให้อะไรมาบ้างค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมภายในกันนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะก็คือปรับองศากระจกนะคะ แล้วก็ล็อกนะคะ แล้วก็เปิดกระจกนั่นเองนะคะ ภายในนะคะพวงมาลัยตัวนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบตัวธรรมดานะคะ ยังไม่มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ หน้าจอตรงกลางนะคะ หน้าจอเนี่ยก็คือเพิ่มพิเศษขึ้นมาจากรุ่นเดิมเลย เพราะว่าถ้าเป็น Spark 2023 เนี่ยจะยังไม่มีหน้าจอนะคะ รุ่นนี้นะคะก็คือหน้าจอ 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะที่ชาร์จนะคะก็คือตรงนี้นะคะก็เป็นที่ชาร์จนะคะแบบ Type C นั่นเองนะคะ ก็คือสะดวกสบายนะคะ ด้านล่างนะคะก็คือปรับช่องทางแอร์นะคะ แล้วก็ พัดลมนะคะ แล้วก็แอร์นั่นเองนะคะ ภายในตัวนี้นะคะคอนโซลหน้านะคะยังไม่ได้หุ้มหนังสังเคราะห์สีดำนะคะ แล้วก็ รุ่นเครื่อง 3,000 นะคะ ภายในตัวนี้นะคะก็จะเป็นเบาะหนังนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ Spark 3.0 นะคะ ออกรถนะคะ0บาทเท่านั้นนะคะ หรือฟรีดาวน์นั่นเองนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ครอบครัว Isuzu นะคะ ก็ได้รับส่วนลดเพิ่มไปอีก 5,000 บาทเลยนะคะ ลูกค้าอยากจะได้เดิมๆแบบนี้นะคะ หรือพร้อมแม็กแต่งจัดทรงนะคะ หรือว่าสายบรรทุกนะคะคอกเพลาแหนบนะคะ เราก็จัดให้ได้นะคะ ก็คือสามารถทักเข้ามาสอบถามเราด้านล่างได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปรึกษาเอกสารนะคะสำหรับอาชีพพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ตอนนี้ออกรถได้ง่ายมากนะคะ ถ้าขายออนไลน์เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะออกรถไม่ได้นะคะ ก็ตอนนี้เราก็ออกได้หมดเลยนะคะ และที่สำคัญเอกสารคือง่ายมากนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าออกง่ายนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าก็สามารถทักเข้ามาด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับการโอนจองนะคะ ก็ต้องโอนจองผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นนะคะ ครั้งหน้านะคะเราจะพาไปรีวิวรถรุ่นไหนนะคะ ของโฉม 2024 เนี่ยก็ฝากติดตามไปด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย